เออแล้วก็ แล้วก็พยายามดูแลร่างกายและจิตใจตัวเองอ่ะให้มันสงบให้มันมีความสุขอ่ะ ยิ่งคนอายุแบบหกสิบเนี่ยต้องดูแลเยอะๆเลยนะเรื่องเรื่องจิตใจนะเพราะว่า บางทีจิตใจมันส่งผลกับสมองมันสัมพันธ์กันใช่ไหมแล้วสมองเนี่ยถ้าเกิดจิตใจไม่ดีนะสมองมันจะหลั่งสารเคมีตัวร้ายตัวที่เป็นอันตรายตัวที่เป็นอาหารของเซลล์มะเร็งตัวที่ทำร้ายร่างกายนะออกมา ทำให้โรคภัยไข้เจ็บอะมันทวีความรุนแรงขึ้น อันนี้มันเป็นงานที่งานวิจัยเลยนะหนูรู้ป่ะมันมันไม่ใช่งานที่เอามาพูดเฉยๆนะ คือร่างกายและจิตใจสบายเธอรู้ไหมอย่างมีมีหมอหลายคนออกมาบอกว่ามะเร็งกลัวความสุขอะมันคือเรื่องจริงนะ จริงๆคนมีความสุขอะบางคนเนี่ยตามวิชาการแล้วเนี่ยเป็นระดับนี้ระดับนี้เนี่ยบางทีหมอบอกเลยว่าเดือนเดียวอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยู่กับมันรับรู้ความเป็นไปรับรู้ธรรมะอยู่กับมันให้มีความสุขที่สุด แล้วก็ไม่กลับพะวงถึงมันบางทีอยู่ได้เป็นปีเลยเธอ นี่คือเรื่องจริงนะเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยที่หลายคนบอกว่านั่งสมาธิแล้วผิวสวย เอออะไรอย่างเงี้ยถามว่าจริงไหมจริงๆเธอเพราะการนั่งสมาธิทำให้จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็มันจะหลั่งสารเคมีดีๆออกมาแล้วก็มีหลายๆ อ่าหลายๆงานวิจัยบอกว่าการนั่งสมาธิการสงบจิตสงบใจนะร่างกายมันจะมันจะปลอดภัยแล้วมันจะทำให้มันมีความสุข เออร่างกายจิตมันเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไปโกรธไปเกลียดไปเครียดไปแค้นคนน่ะ ร่างกายมันจะสั้นอายุมันจะสั้น การกินการใช้ชีวิตนี่เหมือนกับไอ้เก่งนี่ก็สูบบุหรี่เยอะต้องเบาๆกินแล้วสูบบุหรี่ต้องเบาเลย เดี๋ยวพอป่วยขึ้นมามันย้อนเวลาไม่ได้ จริงฉันยังเลิกสูบบุหรี่เลย บางคนบอกเออแต่มันก็จะจริงหรือเปล่าวะพอมีหลายคนบอกสี่ห้าเดือนนี้แม่อ้วนสวยก็เลิกบุหรี่อะ เลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภา มันก็อาจจะทำเออมันก็เออมันก็เป็นไปได้ด้วยเนาะเลยก็ลืมคิดถึงข้อนี้ อ๋อเลิกเลยเลิกเถอะ เลิกทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่ไม่ดี อยู่กับอะไรที่สบายใจอยู่กับป๊า อยู่กับป๊าเยอะๆเดี๋ยวเหมือนฉันน่ะ ตอนพอป๊าฉันไม่อยู่อ่ะเสียใจอย่างเดียวว่าไม่ค่อยได้ไปอยู่กับเขาให้แต่เงิน ใช่ไหมล่ะ บุหรี่เออบุหรี่มันเหม็นมันร้ายจริงๆปากเปิกมีกลิ่น เนื้อตัวเนี่ยมีกลิ่น เธอรู้ไหมฉันไม่อยากอยู่ใกล้หลานชายฉันเลย อืม โอ้เออเออสวดมนต์แผ่เมตตาใช่ใช่ ใครที่ใครที่คิดไม่ดีกับเราอะเอ่ยชื่อเขาเลย ขอให้ นายนั่นนายนี่มีความสุขมีความเจริญ จริงๆคนเราแผ่เมตตาแบบนี้เลยนะเวลาฉันเข้าห้องพระอะไรใครที่คิดไม่ดีกับเราเราก็จะบอกเขาให้เขามีความสุขความเจริญเลยเพราะว่าบางที บางทีความดำอะความมืดอะเราเอาความมืดไปไล่มันก็ไม่หมดเราความมืดเราก็ต้องเอาความสว่างไปไล่มัน กับความมืดกลางคืนมันจะสว่างขึ้นได้ด้วยแสงอาทิตย์ แผ่เมตตาเอ่ยชื่อเลยให้เขามีความสุขความเจริญเพราะเขาก็จะกลายเป็นคนดีคนคนแบบคนนิสัยดีอ่ะคนคิดดีอ่ะเราก็ได้บุญด้วยอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะชนะไปเอง เราก็จะชนะ พอเราชนะเสร็จปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้เป็นผู้แพ้นะ มันไม่มีผู้แพ้มาชนะด้วยกันทั้งคู่ถ้าเกิดว่า เออ ถ้าเราถ้าเราคิดดีเราสบายใจใช่ใช่เราสบายใจแล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งพอเขาเป็นคนดีเนี่ยเขาก็ชนะเราก็ชนะ